เอ๋ พรทิพย์ เผยหุ่นสุดเฟิร์มวัย 42 ปี เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนดังสุดอบอุ่นสำหรับครอบครัวของป๋อณัฐวุฒิกับเอ๋ พรทิพย์ที่มีโซ่ทองของใจเป็นลูกชายถึง2คน คือน้องภูดิตกับน้องเผาและมักจะมีโมเมนต์ความน่ารักออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่ตลอด รวมไปถึงความหวานของคู่เลิฟที่คบหาและใช้ชีวิตด้วยกันมานาน แต่เห็นหวานกันขนาดนี้ใครจะรู้ว่าทั้งคู่เคยทะเลาะกันบ่อย จนถึงขั้นต้องเซ็นใบหย่ากันมาแล้ว โดยป๋อก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ผ่านรายการ ตอนนั้นหนักเป็นช่วงที่ภูดิตขวบ2ขวบ คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่เรากลับมาเป็นตัวเอง และเริ่มพูดไม่เข้าหูกัน ยิ่งเคลียร์ก็ยิ่งไปกันไม่ได้ แล้วเรื่องที่ทะเลาะกันก็จะคล้ายๆเรื่องเดิม คือตอนนั้นเราก็คิดว่าอาจจะมีการหย่า เพราะมันดูเหมือนไปไม่ได้ แต่เราก็คิดถึงลูก ก็เลยคุยกับเอว่าเห็นไหมว่าเราเลิกกันตอนลูกขวบหรือ2ขวบ ทั้งนั้นเลยนะ ด้านเอพูดเสริมว่า ตอนนั้นก็แยกห้องนอน คือเวลาเขาอารมณ์ไม่ดี เขาก็จะขึ้นเร็วและแรง เขาก็เลยไปนอนอีกห้องหนึ่ง ส่วนเอนอนกับลูก เรื่องที่ทะเลาะกันเป็นเรื่องจุกจิก คือเป็นคนเลี้ยงลูกเอง เราก็เหนื่อย เราก็งอนว่าทำไมเขาไม่เข้าใจเรา ป๋อพูดต่อว่า คือผมก็มีพระอาจารย์ที่นับถืออยู่ คือบางครั้งเราก็ไปไหว้พระ เราก็สบายใจ และเราก็รู้สึกว่าการได้ถ่ายทอดปัญหาของเรากับคนกลาง คนกลางก็จะช่วยได้ ผมก็เลยไปปรึกษาท่าน ท่านบอกว่าไปหย่าสิ อีก6เดือนค่อยมาแต่งงานใหม่ เมื่อถึงเวลาเราต้องหย่ากันจริงๆ ตอนที่เราเซ็น มันเกิดความรู้สึกบางอย่างเหมือนกัน คือตอนนั้นผมรู้สึกว่ากลัวเขาจะมีคนใหม่ กลัวเขาจะชอบชีวิตที่ไม่มีผม เราก็เลยทำข้อตกลงว่า 1 คือห้ามมีคนอื่น 2 คือห้ามไปเที่ยว และเปิดโอกาสให้ตัวเองมากเกินไป 3 ก็ต้องย้อนกลับมา ข้อ1 คือต้องรักพี่คนเดียวเท่านั้น ผมเปลี่ยนอะไรเขาไม่ได้ ควบคุมเขาไม่ได้สักอย่าง เริ่มคิดได้ว่าในเมื่อเขาไม่สนใจเรา เราก็สนใจเขาแทน แล้วผมก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง โดยเริ่มจากลงรูปเขาสวยๆ เอาใจอย่างหนัก ที่ผ่านมาเราเริ่มไม่ทะเลาะกัน แล้วเราก็ได้ข้อคิดว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ คนข้างนอกอาจจะมองว่าครอบครัวเราดี ก็ยอมรับว่าบางครั้งมันก็เป็นภาพที่เราสร้างขึ้นมา คนเราคงไม่มีใครลงเรื่องไม่ดีให้คนอื่นเห็นหรอก